คุณคิดว่าความร่ำรวยจะปกป้องคุณจากทุกสิ่งได้หรือไม่ แต่แล้ววันหนึ่งในสวนสงบกลับเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตมหาเศรษฐีหญิงไปตลอดกาล เด็กชายยากจนที่ทุกคนมองข้ามกลับตะโกนใส่เธอด้วยคำพูดที่สะกดทุกสายตา เงียบหน่อยพวกเขากำลังฟังอยู่ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดามันเต็มไปด้วยพลังและความลึกลับ ทุกวินาทีหลังจากนั้นเธอรู้สึกได้ว่าโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัยที่สุดอาจซ่อนอันตรายที่คุณไม่เคยคาดคิด คุณพร้อมที่จะรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเด็กชายคนนี้หรือไม่ มหาเศรษฐีหญิงเดินเข้ามาในสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ แสงแดดสะท้อนบนใบไม้สีเขียวสดจนตาพร่า เธอใส่ชุดหรูและสวมแว่นกันแดดที่มันวาว แต่สายตาของเธอจับจ้องไปยังเด็กชายคนหนึ่งที่ยืนตัวสั่นใกล้ต้นไม้ เด็กชายมองเธอด้วยสายตากลัวและตัดสินใจตะโกน เงียบหน่อยพวกเขากำลังฟังอยู่ เสียงนั้นแหลมก้องทำให้เธอสะดุ้งจนแทบวางแก้วชาที่ถืออยู่ ทุกอย่างรอบตัวเงียบลงชั่วขณะ เพียงเสียงนกร้องและใบไม้ไหวเบาๆ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนมีใครจู่โจม มือเธอสั่นเมื่อพยายามตั้งสติ สายตาของเด็กชายมองตรงมาเหมือนจะเจาะลึกทุกความลับ อากาศรอบตัวหนาวเย็นขึ้นทันทีทั้งที่ยังเป็นวันแดดจัด เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงติดคอ เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้แววตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คุณไม่ควรอยู่ตรงนี้เขาพูดเสียงกระซิบแต่หนักแน่น มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวใจและลมหายใจของเธอดังชัดเจนจนเธอแทบกลั้นหายใจไม่ได้ รอบตัวเริ่มมีเงามืดเล็กๆเคลื่อนผ่าน แววตาเด็กชายไม่กระพริบแม้แต่น้อย ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอน ร่างกายของเธอเย็นเยียบราวกับโดนสัมผัสจากใครบางคนที่ไม่เห็น เด็กชายยกมือขึ้นช้าๆทำให้หัวใจเธอแทบหลุดออกจากอก มือเล็กของเด็กชายชี้ไปยังมุมหนึ่งของสวน แสงแดดสะท้อนบนพื้นหญ้าแต่เธอกลับเห็นเงาดำลึกลับแผ่กว้าง มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกถึงความเย็นซึมเข้ากระดูกสันหลัง เหมือนมีใครบางคนจับมือตัวเองไว้แต่เธอมองไม่เห็น เสียงหัวใจของเธอกึกก้องในหูราวกับทุกวินาทีถูกเร่งความเร็ว เด็กชายก้าวใกล้ขึ้นอีกแววตาเต็มไปด้วยคำเตือน พวกเขากำลังดูเราและพวกเขาไม่ชอบคนที่ไม่เชื่อฟัง คำพูดนั้นทำให้เธอเกรงทุกกล้ามเนื้อ ความหรูหราและอำนาจที่เธอเคยมีหายวับไปกับสายลม ใบไม้ไหวตามจังหวะลมหายใจรุนแรงของเธอ เงาดำเริ่มขยับเหมือนมีชีวิต ร่างกายของเธอเย็นจนมือชาไปทั้งสองข้าง เสียงกระซิบแผ่วเบาเข้ามาในหู เหมือนมีคนอีกหลายคนกำลังยืนอยู่รอบตัว เด็กชายเอื้อมมือมาจับแขนเธอไว้เบาๆ คุณต้องฟังหรือคุณจะเสียใจ คำพูดนั้นชัดเจนราวกับมีพลังเหนือธรรมชาติ มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความกลัวแผ่กระจายจากใจลงไปทุกอณูร่างกาย เงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเธอแทบมองไม่เห็นรายละเอียดรอบตัว ลมพัดแรงขึ้นใบไม้กระทบกันเป็นเสียงก้อง เด็กชายก้าวถอยหลังเล็กน้อยแต่สายตายังคงจับจ้องเธอ ทุกครั้งที่เขาพูดทุกคำพูดเหมือนสะกดร่างกายเธอให้หยุดนิ่ง มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เงามืดเหมือนล้อมรอบจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายยิ้มบางๆแต่ไม่อบอุ่น เหมือนรอยยิ้มนั้นซ่อนความลับอันน่าสะพรึง มหาเศรษฐีหญิงต้องตัดสินใจแต่เธอไม่รู้ว่าเส้นทางไหนปลอดภัย เงามืดแผ่กว้างมากขึ้น เสียงกระซิบเข้ามาเป็นคำเตือนชัดเจน เด็กชายยกมือขึ้นอีกครั้งชี้ไปข้างหน้า คุณจะไม่มีโอกาสที่สอง ความเย็นและความมืดรอบตัวคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคง มหาเศรษฐีหญิงยืนตะลึงทุกความรู้สึกบอกเธอว่า เธอกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือจินตนาการ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ ใบไม้และกิ่งไม้สั่นเหมือนถูกแรงลม invisible กระทบ เด็กชายยืนตรงหน้าแววตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและความโกรธแผ่ว มหาเศรษฐีหญิงพยายามขยับแต่ร่างกายเธอกลับแข็งทื่อ แสงแดดเริ่มจางลงเหลือเพียงเงามืดที่คืบคลานเข้ามา ทุกก้าวของเงามืดเหมือนถูกคุมโดยเสียงกระซิบของเด็กชาย คุณไม่เข้าใจพวกเขากำลังจับจ้องคุณอยู่ คำพูดนั้นดังก้องในใจเธอจนสติเริ่มสั่นคลอน เธอพยายามหายใจลึกแต่ความกลัวเหมือนถูกอัดแน่นอยู่ในอก ร่างของเด็กชายเหมือนลอยเหนือพื้นเล็กน้อย แววตาเขาเจิดจ้าในความมืดรอบตัว เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงเรียกชื่อเธอ คุณ คุณต้องฟัง ถ้าไม่ มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกเหมือนเวลาเริ่มหยุด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบลงจนแทบไม่มีเสียงใด เงามืดเริ่มแผ่เข้ามาใกล้มากขึ้น ความเย็นซึมเข้าร่างกายเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด เด็กชายยิ้มบางๆแต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ทุกคำพูดของคุณทุกการกระทำของคุณพวกเขาจะจดจำ มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างดึงเธอเข้าหาเงามืด หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ความมืดล้อมรอบตัวและเด็กชายยืนตรงกลางราวกับเป็นศูนย์กลาง เธอพยายามขยับแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง ทุกความมั่นใจความร่ำรวยความภาคภูมิใจหายไปทันที เหลือเพียงความกลัวที่จับต้องได้และสายตาที่จับจ้องจากเด็กชาย เงามืดเริ่มคลุมตัวเธอ อากาศเย็นเฉียบเหมือนอยู่ในห้องเย็นจัด เสียงกระซิบสั่นสะท้านหัวใจ เด็กชายเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่น ไม่มีใครรอดถ้าไม่ฟังเรา มหาเศรษฐีหญิงยืนตะลึงสติสับสนและรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์เหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง เงามืดคืบคลานเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสร่างเธอได้ อากาศเย็นเฉียบไหลผ่านร่างเหมือนมีมือมองไม่เห็นสัมผัส เด็กชายยกมือขึ้นช้าๆสายตายังคงจับจ้อง คุณคิดว่าคุณปลอดภัยแต่พวกเขาอยู่รอบตัวคุณทุกที่ เสียงกระซิบเข้มขึ้นราวกับมาจากทุกทิศทาง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ใบไม้สั่นสะท้านตามจังหวะลมหายใจของเธอ แววตาเด็กชายเจิดจ้าและไม่กระพริบ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งยกเว้นความมืดที่คืบคลาน ร่างของเธอเย็นชาไปทั้งตัว สายตาไม่กล้าหันไปมองรอบข้าง แต่เงามืดเริ่มก่อตัวเหมือนมีรูปร่างชัดเจน เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้แววตายังคงสื่อสารความลับบางอย่าง คุณต้องฟังทำตามที่บอกหรือคุณจะเสียใจมากกว่านี้ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงก้องในใจ เหมือนทุกคำพูดของเธอถูกสกัดกั้น มหาเศรษฐีหญิงพยายามขยับปากพูดแต่ไม่สามารถออกเสียงได้ ความมืดรอบตัวคืบคลานจนแทบกลืนทุกสิ่ง เด็กชายยืนตรงกลางเหมือนเป็นผู้ควบคุมพลังเหนือธรรมชาติ หัวใจเธอเต้นแรงและเร็วขึ้นทุกวินาที ความกลัวจับทุกอนูร่างกายจนชาไปหมด เธอรู้สึกว่าเวลาและพื้นที่เริ่มบิดเบี้ยว เงามืดเริ่มล้อมรอบจนแทบมองไม่เห็นเด็กชายและตัวเธอ ทุกอย่างเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงลมหายใจและคำสั่งกระซิบของเด็กชาย เงามืดเริ่มขยายตัวเหมือนน้ำมันกระจายบนผิวน้ำ ทุกย่างก้าวของเด็กชายเหมือนดึงดูดพลังลึกลับรอบตัว เสียงกระซิบเริ่มเข้มข้นกลายเป็นคำเตือนที่สั่นสะท้านใจ คุณไม่ควรมาที่นี่ คุณไม่รู้จักสิ่งที่กำลังมองคุณ มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกเหมือนมีแรงดึงลึกลงไปในพื้นดิน ร่างกายเย็นชาไปทั้งตัวใบหน้าชาและมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ แสงแดดที่เคยอบอุ่นค่อยๆมืดลงกลายเป็นเงาเย็นเฉียบ เด็กชายยกมือขึ้นสูงแสงสะท้อนจากตาของเขาเหมือนเรียกพลังบางอย่าง ฟังฉันให้ดี พวกเขาไม่ยอมให้คุณรอด เสียงหัวใจเต้นแรงและรัวเร็วจนแทบหลุดจากอก รอบตัวเริ่มหมุนช้าๆเหมือนโลกหยุดนิ่งแต่เวลาเคลื่อนเร็ว มหาเศรษฐีหญิงพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าจมลงในความมืด ร่างของเธอถูกแรงดึงลึกลับล็อกไว้กับพื้น ทุกความมั่นใจและอำนาจของเธอหายไปเหมือนลมพัด ใบไม้ไหวและกิ่งไม้แตกเสียงดังราวกับสัญญาณเตือน เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงเรียกชื่อเธอซ้ำๆ เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้แววตาเขาเต็มไปด้วยความลึก คุณจะไม่มีวันหลีกหนีถ้าไม่ฟังเรา มหาเศรษฐีหญิงรู้สึกถึงแรงกดทับรอบตัว เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบอัดเข้ามาในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างมืดสนิทเหลือเพียงแสงแวบเล็กจากตาของเด็กชาย ความเย็นแผ่ซ่านไปทุกอณูร่างกาย เด็กชายยกมือขึ้นช้าๆเหมือนสั่งให้เงามืดโอบล้อมเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงเกินจะควบคุม เสียงกระซิบและความมืดปกคลุมรอบตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มหาเศรษฐีหญิงยืนตัวแข็งอยู่กลางเงามืด เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้แววตาของเขาอ่อนโยนลงเล็กน้อย เสียงกระซิบเบาลงเหมือนลมพัดผ่านใบไม้ คุณรอดแล้วแต่จงจำไว้ว่าสิ่งที่คุณเห็นวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป เงามืดค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกในตอนเช้า แสงแดดกลับส่องลงมอบความอบอุ่นอีกครั้ง ใบไม้และกิ่งไม้เริ่มไหวเบาๆตามลม มหาเศรษฐีหญิงหายใจเข้าลึกรู้สึกว่าร่างกายกลับมาควบคุมได้อีกครั้ง เด็กชายยิ้มบางๆก่อนหันหลังจากไป เสียงฝีเท้าเบาลงจนหายไปในความเงียบ มหาเศรษฐีหญิงยืนอยู่คนเดียวแต่ใจเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้สึกเหมือนโลกใบนี้กว้างขึ้น ทุกความกลัวที่เคยมีหายไปแต่บทเรียนที่เธอได้รับจะอยู่กับเธอตลอดไป สายลมพัดเบาๆผ่านสวน แสงแดดสะท้อนบนใบไม้เป็นประกายทอง มหาเศรษฐีหญิงก้าวเดินออกจากสวนด้วยหัวใจหนักแน่นและตระหนักถึงความเปราะบางของอำนาจและชีวิต ความเงียบสงัดรอบตัวเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอบอุ่น และโลกก็กลับคืนสู่ความปกติแต่ภาพเด็กชายและคำเตือนของเขาจะฝังลึกในใจเธอไม่ลบเลือนได้